สวัสดีครับพี่น้อง พามารับชม วิธีการปลูกกวักเพาะกวักเบื้องต้น พี่น้อง นี่ กวักแคะด่าง เลมอน แม่นบ่เฮีย พุ่นนะปุ๋ยเพิ่นพี่น้อง เรากำลัง อันนี้คือเป็นดินที่เตรียมไว้โดนเลยเด้อครับ เขาเรียกว่าดินอะไรเฮีย เขาเจ้าเอิ้นว่าดินนี่หยัง คือเว้าให้ฟังเนี่ยเป็นวิทยาทานให้ครับสำหรับมือใหม่ปลูกเนี่ย เจ้าของ สวนกวัก เอาปักไว้จั่งซี้นี่โดนปานใด จั่งจะรดน้ำได้ ไอ้เฮีย จักมื้อจั่งจะรดน้ำได้ หรือว่าเอาน้ำชุ่มๆได้เลยพรมได้เลย
บ่หด
บ่หดพักไว้จักมื้อ เพราะว่าดินตัวนี้ มันก็มีความชุ่มของน้ำอยู่แล้วแม่นบ่ เราผสม ปุ๋ยใส่เรียบร้อยเลยครับ น่าจะมีส่วนผสมของ ไอ้เปลือกมะพร้าวพร้อมนี่ครับเบิ่งอยู่ กวักด่างมรกตแคะ มันทางใส่ใบกวักด่างเพิ่นพี่น้อง พิถีพิถันแฮงครับพี่น้อง ว่าจะ เป็นต้นมาได้กว่าสิรุ่นให้เป็นด่างมาได้ก็ต้องรุ่นอีกเด้ครับ ของสวนมันกำลังจัดเตรียม สุดยอด ชมรมคนรักกวัก เฮียช้าง นั่นนะ อันนี้แค่กิ่งเดียวใช่ไหม ที่เอาออกมาสองกิ่ง เราเฮ็ดดีดีเลยพี่น้อง สองกวักเบื้องหลังของการเฮ็ดของคนนะ อุปกรณ์ของเฮียแกจัดเตรียมไว้ สุดยอดมากๆเลย ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆการ รับชมนะครับ โอเคฝากไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องกวักมรกตแคะด่างเลมอนสวนเฮียสร้าง ขอนแก่นครับพี่น้อง